สวัสดีครับ เอ้ยเดี๋ยวผิด intro ใน Event Halloween Spotlight จะมีของฟรีจาก accessory เพื่อประดับตกแต่ง Avatar แต่จะมีของฟรีอยู่ สาม อย่างที่หายากกว่าของฟรีทุกชิ้น มีดังนี้ และวันนี้ผมจะพามาเอา สาม อย่างนั้น ตัวอย่างแรก ออกจากเกม Roblox เข้า YouTube Search Waffle Test หา stream ของเขาและดูว่ามีของอย่างที่อยากที่อยากได้ไหม สอง เข้าเกม Roblox เข้า Connect Search Waffle Test กด Follow แล้วรอเข้าเกมมารับของฟรีครับ แต่ว่าการรอเข้าเกมเราต้องรออย่างน้อย สามถึงหก ชั่วโมง ใช่ครับ สามถึงหก ชั่วโมง ซึ่งเป็นเวลาอันดีที่ควรไปออกกำลังกายเดินเล่นหรืออะไรก็ได้ที่กินเวลาอย่างน้อย สี่ ชั่วโมง พอเข้าเกมมาได้แล้ว แล้วรอดู cutscene อีกนิดหน่อย จากนั้นเดินตามผมมาครับ พอมาถึงแล้วก็เดินเหยียบของฟรีและหาของฟรีที่หายากที่ต้องการเลยครับ ถ้าขึ้นตามมาแล้วก็ออกเกมให้และให้คนอื่นเข้ามาได้เลย คลิปจบแล้วไม่มีอะไรต่อแล้ว